สวัสดีครับ แม็กนักกายอุปกรณ์นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าถึงอุปกรณ์ support ร่างกายที่มีขายตามท้องตลาด เมื่อเราเกิดอาการบาดเจ็บ เราจะสามารถเลือกซื้ออุปกรณ์ที่ถูกต้องเหมาะสมกับเรายังไง วันนี้ผมจะพาไปดูครับ นี่คือ LS Support นะครับ เป็นอุปกรณ์ที่ช่วยประคองกระดูกสันหลังส่วนเอว และช่วยฟื้นฟูกล้ามเนื้อให้หายจากอาการบาดเจ็บเร็วขึ้น จะใช้ในคนที่มีอาการปวดหลังเฉียบพลัน แล้วก็สามารถใช้ลดการลงน้ำหนักในผู้ป่วยที่มีการผ่าตัด ก็คือเราสามารถใช้ในการประคองกล้ามเนื้อหลังการผ่าตัดได้ครับการเลือก LS Support ที่ดีนะครับ อุปกรณ์จะต้องมีมากกว่า 2 ชั้น หรือว่า 2 ชั้นเราก็สามารถใช้ได้ โดยชั้นแรกเรารัดที่ท้องก่อนนะครับ แล้วก็มีชั้นที่ 2 ที่จะเป็นผ้ายืด เรารัดเพื่อกระชับเอว เพื่อให้อุปกรณ์ช่วยประคองหลังได้ดีขึ้น LS Support หลักๆ ก็จะมีอยู่ 2 ประเภทนะครับ มีแกนพลาสติก แล้วก็แกนโลหะ ซึ่งแกนพลาสติกมันจะสามารถโค้งไปตามสรีระของผู้ป่วยได้ ส่วนชนิดที่เป็นโลหะ เราจะต้องมีการดัดให้เข้ากับสรีระของผู้ป่วย โดยจำเป็นที่จะต้องดัดโดยนักกายอุปกรณ์ที่เชี่ยวชาญเท่านั้น การเลือกซื้อเราจะต้องเลือกไซส์ที่เหมาะสมนะครับ แต่ละยี่ห้อก็จะมีตารางไซส์ที่จะเขียนกำกับบอกว่าขนาดเอว ขนาดสะโพกเท่านี้จะเหมาะกับไซส์นี้ไซส์นี้ก็คือสามารถดูได้ข้างกล่อง ตัวอุปกรณ์นะครับจะต้องเป็นอุปกรณ์ที่สามารถปรับความกระชับได้ ซึ่งเราสามารถปรับได้ตามความพอดีของเรา ความกระชับจะอยู่ที่เรารู้สึกสบาย ไม่หลวมเกินไป ไม่คับเกินไป สังเกตได้ง่าย ๆ ถ้าเรามีอาการหายใจได้ปกติ เราก็จะสามารถใช้อุปกรณ์นั้นได้ แต่หากเมื่อไหร่เรารู้สึกว่าเราหายใจสั้นลง แสดงว่าเรารัดอุปกรณ์นั้นมากเกินไป อาจจะต้องปรับคลายให้มันเบาลง ในส่วนความสูงของอุปกรณ์นะครับ หากมีอาการค้ำใต้ราวนม หรือว่าเวลานั่งแล้วอุปกรณ์ข้างหลังมันดันเก้าอี้ แสดงว่าอุปกรณ์นั้นมีความสูงมากเกินไป เราอาจจะต้องเลือกไซส์ที่เล็กลงหน่อย เพื่อที่เวลานั่งเราจะได้รู้สึกสบาย แล้วก็อุปกรณ์ไม่ดันกดผิดตำแหน่งถ้าสมมติว่าเราใส่แล้วเราก็ต้องจำเป็นที่จะต้องทดสอบนั่งดู แล้วก็ยืนดูแล้วอาจจะใช้เวลาสักหน่อยเพื่อดูว่าเราใช้อุปกรณ์นั้นแล้วมีการหายใจผิดปกติไหม Knee Support เป็นอุปกรณ์ที่ช่วยประคองและลดการลงน้ำหนักของเข่า และช่วยในการฟื้นฟูอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อของเข่าได้ ซึ่งคนที่เหมาะสมกับการใช้ Knee Support ก็คือคนไข้ที่มีอาการบาดเจ็บของเข่า และคนไข้ที่มีอาการภาวะกระดูกเสื่อมลักษณะของ Knee Support ที่ดีนะครับ จะต้องมีลักษณะเป็นผ้ายืด แต่ว่าประเภทของ Knee Support จะมีอยู่หลายประเภท ก็คือจะมีแบบมีแกนด้านข้าง ไม่มีแกนด้านข้าง แล้วก็มีเปิดหัวเข่า ซึ่งการใช้งานก็จะแตกต่างกันออกไป ในส่วนของ Knee Support ที่ไม่มีแกนด้านข้าง เหมาะสำหรับคนที่มีกล้ามเนื้ออักเสบ หรือว่ามีการบาดเจ็บของกล้ามเนื้อเพียงเล็กน้อยถ้ามีอาการบาดเจ็บของกล้ามเนื้อที่มากขึ้น และมีอาการบาดเจ็บของเส้นเอ็นรอบหัวเข่า ก็จะเป็น Knee Support ชนิดที่มีแกน ซึ่งลักษณะของชนิดที่มีแกนก็จะมีทั้งพลาสติกและโลหะ ซึ่งโลหะเราอาจจะต้องเลือกที่เป็นโลหะชนิดนิ่มที่สามารถงอเข่าได้ตามปกติ ในส่วนของ knee support ที่มีแกนด้านข้างนะครับ ก็จะมีคุณสมบัติที่มากกว่าที่ไม่มีแกน ก็คือจะช่วยพยุงในการบิดงอของข้อเข่าด้านข้างได้ และอีกประเภทหนึ่งนะครับ ก็คือ knee support ที่มีลักษณะเปิดหัวเข่า หรือว่าทางการแพทย์เรียกว่าลูกสะบ้านะครับ ตัวนี้จะสามารถช่วยในกรณีที่เรามีปัญหาเกี่ยวกับเส้นเอ็นรอบๆลูกสะบ้านะครับ และวิธีการเลือกซื้อ knee support ที่เหมาะสมนะครับ แต่ละยี่ห้อก็จะมีไซส์ระบุไว้ข้างๆกล่อง เมื่อเราได้ขนาดที่เหมาะสมแล้วนะครับ เราจำเป็นที่จะต้องลองใส่อุปกรณ์ โดยเวลาเราใส่เราจะต้องให้หัวเข่าอยู่ตรงกลางของอุปกรณ์นะครับ แล้วก็ลองนั่งดูสักประมาณ 3-5 นาที โดยนั่งงอเข่านะครับ หากไม่มีอาการชาก็แสดงว่าไซส์นั้นเป็นไซส์ที่เหมาะสมกับเราแล้วครับ Ankle Support นะครับ เป็นอุปกรณ์ที่ช่วยประคองและลดการลงน้ำหนักของข้อเท้า ช่วยในการรักษาอาการบาดเจ็บ และฟื้นฟูกล้ามเนื้อให้หายจากอาการบาดเจ็บเร็วขึ้น คนที่เหมาะสมกับ Ankle Support ก็คือคนที่มีอาการข้อเท้าพลิก หรือว่ามีอาการบาดเจ็บจากการเล่นกีฬา หรือว่าการใช้งานข้อเท้ามากกว่าปกติ การเลือก Ankle Support ที่เหมาะสมนะครับ แต่ละยี่ห้อก็จะมีไซส์ระบุไว้ข้างกล่องอยู่แล้ว เราก็เลือกขนาดที่เหมาะกับขนาดของเรา เมื่อเราได้ขนาดที่เหมาะสมแล้ว เราลองใส่อุปกรณ์ และรัดอุปกรณ์ให้กระชับ นั่งพักสักประมาณ 3-5 นาที หากไม่มีอาการชาที่ปลายเท้า ก็แสดงว่าไซส์นั้นเป็นไซส์ที่เหมาะสมกับเราครับสำหรับ Ankle Support ที่มีสายรัดปรับทิศทางได้นะครับ เราจะรัดสายรัดไปทางตรงกันข้ามกับที่มีอาการบาดเจ็บ เช่น หากข้อเท้าพลิกไปทางด้านนอก เราจะรัดสายรัดกลับเข้ามาทางด้านใน หากพลิกเข้ามาทางด้านใน เราก็จะปรับสายรัดออกไปทางด้านนอกครับ สำหรับ Ankle Support ก็จะมีทั้งแบบมีแกนและไม่มีแกนนะครับ ก็หลักการง่ายๆเหมือนกับ Knee Support ถ้าสมมุติว่าไม่มีแกนเราก็จะใช้ในการบาดเจ็บที่มันไม่ได้มาก การบาดเจ็บของกล้ามเนื้อแค่นิดหน่อย หากมีอาการบาดเจ็บรุนแรง เราก็จะใช้ Ankle Support ชนิดที่มีแกนครับ